ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม <coughs> พอเลย โอเค เปิดตัวมาก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมใน X-Treme Rock กันอีกแล้ว ผมก็จะมาเล่นเซิร์ฟ LBSG นะครับ วันนี้เป็นคนเดียวนะครับเซิร์ฟ เอส จี แปดสิบหกนั่นเอง หรือว่า Life Boss เอส จี เองค่ะ เข้าไปเลย ขออนุญาตล็อกอินแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ผมล็อกอินเสร็จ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 แล้วนะครับ เฮ้ย พี่ฟิวอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ฟิว <laughs> นึกว่าพี่ฟิลลี่คงไม่ใช่ซึ่งงั้นนะครับ มาเอาให้ผ่านก่อนแป๊บหนึ่ง มันมีห้องอันนี้ไง จอยจอยได้ จอยได้ จอยจอยโอเค อันนี้ผมใช้ Wi-Fi นะครับ ว่าติด Wi-Fi บ้านแล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรมาก อันนี้ตั้งภาพอยู่ในระดับ สามสิบ เอฟ พี เอส นะ ก็ค่อนข้างที่จะแหลกนะครับ แต่ก็ดูว่าภาพจะออกมาดีหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะไปดูทีหลังนะครับ ถ้าออกมาดีก็เอาลงเลยวันนี้นะครับ เอาลงวันนี้เลยนะ อีก สามสิบ วิแมตช์จะเริ่มนะครับ เราจะไม่ทำการตัดคลิปนะครับ <laughs> ไม่ทำการคลิปออกนั่นเอง จะดูว่าเราจะทำอะไร มีคนไทยไหม เราพิมพ์ภาษาไทยก่อน เว้นวรรคก่อนนี่ว่า ลืม วัดดี เฮ้เฮ้โอ้ย โอ้ย ไปไหนกันหมดแล้ว ไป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 ผมขอไปทางนี้ ทางนี้ครับ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้หนีกันนะครับ หนี หนีทางนี้กัน เดี๋ยวเราโดดกันนะครับ ทางนี้มัน โอ้โห เอาละครับ อีก สิบห้า วินาที เริ่มฆ่ากันได้นะครับ สิบห้า วิ สิบห้า วิ เอ้ย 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 ไฟเลยไหม ไฟเลย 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 ไฟเลยครับ ไฟเลย มันไม่มีอะไรแต่เราจะฆ่าเฉยๆครับ เฮ้ย เอาเป็นพวกเลยดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตามเข้าไป เอาเราเป็นพวกกัน เป็นทีมกัน เป็นทีมกัน เรามาคนเดียว เราต้องสู้คนเดียวนะครับ เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า อย่าฆ่ากัน อย่าฆ่ากัน คนไทย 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 ไม่เอา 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 อย่าฆ่า เฮ้ย ไม่ใช่คนไทยนี่หว่า ฆ่าแม่ง ฆ่าแม่ง โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวแลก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 มันจะไหน มันไปไหน มันไปไหน ไหน อย่า อย่า อย่าไป อย่าไป อย่าหนีนะ อย่าหนี โอ้ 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 อย่าหนี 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 อืม ฮะ จัดมันจัดมัน จัดมัน จัดไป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  โอ้ผมจะตายแล้วผมจะตายแล้วหนีก่อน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  ผมจะตายแล้ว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  ผมจะตายแล้วโอ้ยเจอคนอีกแล้วเจอคนอีกแล้ว โอ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยใครก็ได้ช่วยผมด้วย โอ้ยไม่ได้แล้วครับ คือตอนเนี้ยไม่ไหวแล้วครับอาการคือแบบ จะตายแล้วฮะเออ มันเก่งฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหีบก่อนหีบหีบ เปิดหีบเปิดหีบเปิดหีบ โอ้โหอาหารเค้ก ไปแล้ว ใส่หมวกใส่ชุด เค้กวางวาง แดกเค้กมาไม่ได้อีก กินกินกิน กินกิน แดกเค้กเอาเค้กเค้กเค้กเอามาเค้ก เค้กมาเค้กมา วางเค้กครับ กินกินกิน เรียบร้อย เดี๋ยวเตรียมไฟครับเตรียมไฟเตรียมออกรบเอาหมวกมา หมวกกางเกง รองเท้ารองเท้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเสื้อ เสื้อใหม่เสื้อใหม่ จำได้ว่าเสื้อนี้มันเฟี้ยวกว่า มาผม ผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว การอัปเดตใหม่ผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะมันทำให้เห็น skin เพราะจากเครื่องผมแต่ก่อนไม่เห็น skin ใครเลย ใครอยู่ด้านล่างตามไปเห็นชื่อเห็นชื่อแป๊บๆตามไปตามไป มันอยู่ด้านล่างนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปก่อน นะครับ เจอ เย็บโอ้ยเจอดาบฟัดไฟ เอาไว้ไฟครับเอาไว้ไฟเอารองเท้าเหล็ก ของหายวะทำไม นี่ไงรองเท้าเหล็ก จัดไปครับ ชีวิตมันไม่ยากเย็นขนาด ไปครับ ได้ของแล้วไป โดดดีกว่าครับโดดมันจะเร็วกว่าเนาะ เฮ้ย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 เอาเอาเลยเอาเลย ไฟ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  โดนครับเก็บของไม่ได้ เก็บได้ไหม ขึ้นยังไงทีนี้ อ๋อ ขึ้นทางนี้ดูดูดู จับไฟดู ขึ้นยังไง ไม่มีทางออกครับ ชิบหายละ เราติดกับมันครับ ไม่เป็นไร หอยติดกับไอ้หานี่อีกแล้ว นี่ขึ้นได้แล้ว โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เก็บเห็ดได้ เก็บเห็ดได้ เก็บเห็ดได้ฮะ เฮ้ย เมื่อกี้เราเอาถ้วยมาเปล่าวะ เมื่อกี้มีถ้วย เออ เอาถ้วยมา เฮ้ย มันทำเห็ด เดี๋ยวมันทำซุปเห็ดได้ครับ ทำซุปเห็ด อ้าว เห็ด เห็ดดองหายไปเลย เดี๋ยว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  เก็บเห็ด เก็บเห็ด เห็ดปี เห็ดปี เห็ด เห็ดอะไรอีกอะ เห็ดปั๊มด้วย เห็ดปอย <laughs> มันหลายเห็ดจังวะ เออ เก็บ เดี๋ยว ผมว่ามันทำ นี่ไง ซุปเห็ด ซุปเห็ดอีกอันหนึ่ง ได้อะ ไม่ได้เหรอ ซุปเห็ดอะ ก็ซุปเห็ดง่าย ซุปเห็ด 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 โอ้โห ไม่ได้ฮะ ต้องทำไงอ่ะ เฮ้ย เจอหีบอีกแล้ว โอ้ย ขวานด้วย เอาขวานมา เพราะว่าดาบทองเราได้มาแล้วอ่ะ เดี๋ยววิ่ง วิ่งโดด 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 วันนี้ก็ part นี้ก็ประมาณสิบนาทีกว่าๆนะครับ ผมต้องชนะเอาอันดับหนึ่งให้ได้ครับ ผมต้องชนะ เอ้ย ใคร ใคร อ้าว ไม่ใช่ <laughs> ไฟ นึกว่าใคร มันก็ไฟเฉยนี่หว่า เดินไป เดินไป อย่าแพมมาก <laughs> เดี๋ยวตายก่อนพอดี ชึบ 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 แถวนี้มีคนป่าวะ ไหนดูก่อน เช็คชื่อ ไม่มีฮะ ไม่มีแถวนี้ไม่มีคนเลย แสดงว่าก็ไม่มีใครเจอผมได้นะครับ อีก เดธแมทเท่าไหร่นะ อีกหนึ่งนาที ไม่นานนี่ หนึ่งนาทีเหรอ ไม่นาน ไม่นานครับ ไม่มีใครสู้ผมได้ ผมมันอัจฉริยะเอ้ยทางนี้ขึ้นได้อะ ทางนี้ขึ้นได้ ขึ้นได้ขึ้นได้แล้วโอ้โหมีคนฆ่ากันอีกแล้วหนึ่งคนครับ ที่ two one เดี๋ยวกินก่อนเฮ้ยไม่เอาละไม่ทันละไม่ทันละไม่ทันละ ไม่ทันละไม่ทันละไม่ทันละไม่เอาละไม่เอาไม่เอา โอ้โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตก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  เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไฟติดฮะไฟติดไฟติดนานมากไฟติดนานมาก โอ้ไฟติดนานมากไฟติดนานมาก โอ้ชนะเหรอ ใครชนะ ผม ผมชนะ ผมชนะ ผมชนะแต่ทำไมไฟติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไฟติด ผมชนะ เฮ้ยผมชนะแล้วเนี่ยโอ้ winner I winner I winner เอาละครับวันนี้ก็พอใจกันแล้วนะครับผมชนะแล้วนะครับโอ้ย ชนะครับดูนะเห็นนะ เอ็กซ์ ที อาร์ ที เอช Windows นะครับชนะแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้กันนะครับเพราะว่าผมก็ชนะไปแล้วนะครับก็รู้ๆกันอยู่ว่าคนชนะเป็นยังไงนะครับ ได้ชุดเกราะมาด้วยยังเมื่อไหร่จะออก เมื่อไหร่จะชนะเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะเข้ามาแมตช์แต่ผมก็ชนะไปแล้ว โอเคถือว่าชนะไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าจุ๊บ